อย่าลืมเปลี่ยนด่าน มันวงไม่เอื้ออำนวยเฉยหรอก
ก็ได้เพราะว่าตอนมันน็อกมันก็ใกล้เสา อืม
เมื่อกี้ก็อุตส่าห์ได้ตัวนึงนะ ก่อนที่มันจะดันมาข้างล่างมา
ก็ได้ตัวนึง
อุตส่าห์ดักเนตปาเนตดักไว้หน้าหินไว้ให้แล้วนะ แม่ง ปาสวนมาก่อน สโมกก็ไม่มี
Welcome to PUBG Mobile. I made the top 3 just now. Good luck, mates.
I made the top three just now.
Let's head to Ice Frog.
To Ice Frog.
ไม่ใครเนาะ
I made the top 3 just now.
ปิดแล้วเปิดใหม่ ดิ
Awesome.
ฮัลโหล อ่ะปิดไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ครับ
ได้ยิน
ได้ยิน
We will be taking off soon. Be prepared.
มันมีฟ้าด้วยว่ะแบบนี้ ใครอยู่
เออหมวกนี้เข้ากับชุดนั้นเนี่ยชุดของเกม
หัวละ
ใช่
มันพลิ้วด้วยนะเป็นหมวกเป็นผมชมพู
Let's head to here.
Let's head to here.
ฮัลโหลฮัล โหล โอ้ย
แต่ของมันเองอ่ะก็สวยนะก็เข้าอยู่นะ
เอ๊ะก็แปะเอ๊ะโอ้ก็แปะ
แกะดำอ่ะ
ชื่อมันปลดทองมันปลดได้ไหม หัวเครื่องนะ
เดี๋ยว7 คนอ่ะตอนโดดอ่ะ
ชื่อเหมือนบอทเลย <laughs> หัวเครื่อง
อืม ทรงก็เหมือนบอทนะ
อืม เหมือนตั้งแบบอะไรก็ได้อะ ดิ่งครับผมดิ่ง เหมือนจะไม่มีใครนะ
พอจะเล่นเป็น2-4เมื่อกี้ก็ไม่มีจังหวะยิงอีกละ
มีใคร แม่นยำเรื่องข้อมูลปืนบ้างครับA32กับฮันนี่คือมันต่างกันยังไงบ้าง
A32 คือปืนไหนปืนใหม่เหรอ
มันต้อง
ใช่ครับ 32ขึ้นไหม
ใช่
ไม่รู้เลย
ผมเห็นว่าเออของแต่งมันจะก็
ไม่รู้เลย
ทำให้ยิงง่ายกว่าความถี่ผมไม่รู้เลย คือบางทีผมอยากที่แบบเออบางเกมไหนจับ AK อันไหนจับ เอดีกว่าอะไรเงี้ย
อารมณ์ล้วนๆทั้งบางเกมรู้ว่าปืน
ถ้าถามผมว่าจับ
เออบางทีปืนก็ไม่ได้แรงหรอกแต่อยากเล่น
ผมจับเพราะ skin ล้วนๆเลยมี skin ปืนตามเลยจับแค่นั้นแหละ ความจำเป็นไม่รู้เลย ผมต้องแยกไปออกนะแต่ที่แน่ผมไม่ค่อยอยากจับ M7 อะเพราะผมคุมไม่อยู่ นึกถึง AK คุมง่ายกว่าความรู้สึก
อืม
ผมก็เล่น AK นะ M7 ผมก็เล่นไม่เป็นนะมีคูณ6นะ
ฮันนี่ก็ ไม่รู้ผมว่าฮันนี่ง่ายนะ
เออฮันนี่เห
ใครเอาเก็บเสียง AR ไหมครับ
มือนฮัน เอาทิ้งไว้ที่ตู้ได้เลย ฮันนี่ผมว่าก็ยิงได้
อ่ะ
นี่ก็นิ่งนะ
นะยิงดีนะเออ
ใช่ผมว่ายิงง่าย ยิงง่ายกว่า M7 เยอะ M7 ผมว่ารู้สึก เอาว่าเดาว่าคุมยากก็คือดีดนะผมคิดง่ายๆเลย
มีใครมีM4บ้าง
ไม่มี
ไม่มีอะสกาได้ไหม
คูณ 6ถึงกว่าติดตัวนะ
ผมมี
สกา
Marked a
M4
บ้านนี้
location.
บ้านนี้สกา
หมายถึงไง M4 เหลือเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
มันมีตรงผมว่ามันไกลอ่ะ
นี่สิงเบียร์ไปติดตู้ก็ได้ ไม่ใช่
โอเคครับพี่
เอสโซน
โอ้เรดโซน
แป๊บเดียว
อ๋อคุณนกปีไหมนี่
มา
Awesome.
ปีเอาไหมคุณนก
ไม่
โอเคครับ
เจอ AK บ้างไหม
ยังครับ
เกมนี้ไม่เจอ AK เฉย
จริงๆด่านที่ผมแค่ไม่จับ VK12 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮอตปิงมีฮอตปิงมี
แป๊บนึงไปไม่ได้
ปิงมีคนยิงบอท
โอเคครับคุณเต้ผมลองไป
น่าจะแถวเสาชุบเลยอะเสามาฟ้า
อ๋อโอเคครับ
มา
เชี่ยกี่ตัววะเนี่ย ขึ้นเขาก่อน เอายาก่อน
ไม่มี AK ก็ใช้เอทไปก่อนแล้วกัน
วงไกลจะได้
ใช่ร้านค้ามั้ยทำยาครับ มันยิงแถวเสาชุบอะ น้องเราอยู่นอกวง น่าจะเข้าวงนะ
ร้านค้าเป็นไง
หมวกสามเหลือได้ไง อ่านะ
มีไหมร้านค้ามีไหมเค
ผมอยู่กับแชมป์ยังไม่เห็นตัว
ยังไม่เห็น มองไม่เห็นนะ
อาจจะไปแล้วก็ได้
ไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ย
จะซื้อ แต่ง
ในแผนยิงกัน
อืม
ในแผนยิงกัน
เหมือนบิดไหมอะ
เออในมิดยิงกัน
แทน อ๋อผมตกใจไกลฮัลโหลกัน
มันยิงกันนะ
ไปดักหน้ามิดเลยดีกว่า
ในแถวนี้เอ้ย แถว
ห้องน้ำเหรอ
บอท
เอาบอท
เออ ขอบคุณกัน
ไปรถไม่มีเดี๋ยวไปรับเพื่อนเลย วิ่งไปก่อน
ครับ อ๋อถ้าปั๊มยาอยู่ยิงไม่ได้ ผมนึกว่ามันยิงได้เหมือนตอน reload กระสุนครับ
ผมเข้าผมที่บ้านนี้เอ๊ะได้ไหนวะ
เบอร์มีน้ำมัน
เดี๋ยวหมดแต่ดูแผนที่แป๊บนึงแป๊บนึงดู
ชน
ชนแจ็ค
แผนที่ ดูแผนที่อยู่
ไม่เป็นไรผมเตรียมยิงอย่างเดียวเลย
เนี่ยเดี๋ยวเราเล่นบ้านสามหลังหน้านะ
ได้ครับ
ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะมีคนก็ตี
เพราะเมื่อ กี้บอกมิดมี มิดมีเนาะ
มี
มีรถมา
รถออกมีรถออก
มีคนกันมา
มีว่ะ
ระวังหลังระวังหลัง
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ย บ้านชุบยิงมาว่ะผมบอกให้หน่อย โอเค
แป๊บแป๊บปั๊มอยู่
เวรกรรม
Thank you.
มันสุ่มปะ
สวยแล้วเอาจริง
ผมยังไม่เห็นมันเลยนะ
แอบก่อนแล้วกัน
อ๋อบ้านชุบ
ไม่เห็นเหมือนกัน
คิดไม่เอาว่าแอบก่อน แอบก่อนเพราะว่ามิดก็ออกไปผมว่าโดนอะ
นั่นแหละยิงกับที่บ้านชุบอยู่อะบ้านนั้น โอ้ในเมืองก็มีอีก
มีบ้านเล่นยังพอเลยได้อยู่
บ้านชุบยิงนกก็ไม่มีประโยชน์
รับหลังดีกว่า
มาสาลายิงผม ผมก็ยิงมันนั่นแหละ
หลังใหญ่ใช่ไหมหน้าต่างใช่ไหม
Marked a location.
อืม เออ ผมว่าดูเดี๋ยวแม่งมันขึ้นหลังคา อ้าวตายเว้ย สวยครับ
ผมดูทางเมืองนะ
นี่ถ้ามีรถนี่ ครับผม ดูบ้านสาลาย ผมไม่อยากออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวแหก
อันอยู่ในนี้ก่อน
ต้องรีบอยู่ในวงอยู่
ไม่บุบมาเมื่อก่อนก็ ขับรถชาร์จเอามันอะ ตายก่อน
เมื่อกี้บ้านศาลาใหญ่มันมีหลายตัวนะ
หลังคาเหรอ
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นว่ายิงไหนเนี่ยมันยิงผมเนี่ย
ผมก็หาอยู่เดาว่าหลังคาแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าออกไปแม่งบ้านชุบยิงอีก
อืม อยู่หลังรั้วเอาเซฟ ยิงผมว่ะหรือยิงเจ๊กวะ
ไหนวะยิงผมยิงครับผม
อยู่หลังคาเหรอ
หาอยู่ ไม่รู้หาไม่เจอ
ไม่รู้
เป็นหลอนกับไอ้โจ๊กเกอร์โยกอยู่
ไอ้เหี้ยบ้านชุบนี่กวนตีนยิบหาย
เป็นหลอนกับไอ้โจ๊กเกอร์โยกอยู่เนี่ยยิงผมเนี่ยร้องไห้ร้องไห้ มองเห็นไหม
หาไม่เจอ ไม่เห็นไม่เห็นหาไม่เจอเลย
เนี่ยมันยิงผมอยู่เนี่ย
ไม่เจอ เดี๋ยวผมดูหลังเอง
อยู่ไหนวะ มาล็อกผมเลยเนี่ยเออโหอันนี้ก็มา
นี่หลังมาแล้วเนี่ย
ซื้อของแอ่งเนี่ย
เจอปืนกัน
ทางนี้ก็มา
Watch out!
ผมรับหลังนะ
ผมไม่อยากขึ้นหลังคาเลย มาว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย 24ตัว
รับหลังดีกว่าหลัง
แม่งดูวง
มันเข้าวงหลังมันต้องเข้าวง
เอาหลังใช่ไหม
ตัวนี้มันบังอยู่แล้วล่ะหลังบ้านมันบังอยู่แล้ว นู่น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 
Marked a location.
เห็นนู้นเห็นนู้นเห็นนู้น
โอ้บ้าน ต่อซุป
หินนี้ตัวนึงหินนี้ตัวนึงหินนี้ตัว
เล่นยากอย่างวะ
นึงหินนี้ตัวนึง
Marked a location.
โอ้ ขึ้นสูงมากไม่ได้อะเจ๊กตรงเนี้ยมันเห็นเนี่ยตรงเนี้ยมัน
มันมีรถอยู่ในเมืองอ่ะ
Marked a
เห็นตรงเนี้ย
ไปเอาไหม
location.
อืม
มีหินนี้ก็มีนะหินนี้ก็มี นะ
Marked a location.
ในเมืองอ่ะ
แคปเกิดอะ
Help!
ในเมืองมีเหรอเฮีย
Watch out!
อ่ะ
ตรงเนี้ยแม่ง
เจ๊กเจ๊กโดนแล้ว
นะ
สมองหมดแล้วอะ
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ถึงวะ
ในเมือง
ในเมือง บ้านสาลาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงไม่พักเลยแม่ง
ต้องวิ่งเข้าแล้ว
อืม
Thank you.
เฮ้ยวง
บ้านสาลายอยู่ในวงนี้นึงอ่ะ
เชี่ยวงแรง ตัวเลบิสน่าจะมา
อือหืออยู่ในนี้หมดเลยวะ
มาเลย วันไม่ไอ้สัตว์
รถมารถมารถซ้ายมา รถซ้ายออกมันออกมันออกภาษาลายใหญ่น่าจะออก
ไอ้เหี้ยวง
มีสโมุกไหมครับ
Watch out!
โอ้โหบ้านหน้า
หมดแล้วครับ ผมวิ่งอะ
วงโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวรอให้
ผมวิ่งแล้วจ้า ผมวิ่งแล้ว ผมวิ่งตายแล้ว
หลังคาใช่ไหม หลังคาไหม
ไม่ไม่ไม่เนิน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 
เฮ้ยบ้านสาหร่ายมี
ตีไหมตีบ้านนี้ไหมตีเนินนี้ไหม
Watch out! Help!
สองตัว
โอ้โดน สองตัวล็อกมาทางเต้ทีล็อกออกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้นี่ก็ไม่ได้
โอ้สองตัวสองตัว
โอ้โหแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวสองตัว
พอมีสองนะ
โอเค
บ้านน้ำบ้านน้ำอยู่ในบ้านน้ำว่ะ
หนังเจ๊ก
เขาลีมีไหม
แชมป์กับเจ๊กไม่มีเหรอ มีเขาบนสุดเลยเจ๊กบนสุดบนสุดเออ อยู่ตรงเขานั่นแหละ ตรงนี้ล็อกบน
ผมอยากแบบ
Awesome.
โว้ว
ข้างบนยังอยู่ไหมไม่เห็นว่ะ
ได้เลยพี่ตอน
สวย
Awesome.
มียาไหมปะ ผมหมดยัง
อยู่บ้านน้ำมี
โอเคไปนึงพี่
อ้าวสวยเจ๊กโอ้โห ปั๊มได้
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้ยน็อกสองเจ๊กปั๊มยาเข้าวง
เหมือนคนจะวิ่งมาเลยวะ
เจ๊กระวังหล่นพื้น
ทัน
เดี๋ยวปั๊ม
Watch out! Thank you.
อ้าว
Help!
สวย
อ้าว
มาได้เสียมตัวนึง
Awesome.
โอ้โหวงแรงว่ะ
สวย กลับมาก่อน สวยเจ๊ก
Help!
โอ้โหไม่ได้ว่ะ วงมันกัดเลือดด้วย
อือฮึ
มันเห็นแล้วมันต้องยิงอ่ะ
Thank you.
อือฮึ
เหมือนบ้านมีเลยนะพี่
สองตัวนะสองตัวตัวนี้สองตัว
Marked a location.
สวย
ปั๊มยาไปนะ
ส่งมาเดี๋ยวไป
วงมันว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ในกล่องอะเปิดกล่องดูดิมีอะไรป่ะ กล่องซ้ายเนี่ย เอาไกล
อ๋อสวยตัวเดียว
อยู่ในว่าตัวนึง
เปลี่ยนของก่อน
เดี๋ยวตัวที่ยิงเจ๊กแล้วมั้งเนี่ยฝั่งนู้น
โอ้โหเสียดายว่ะ ตัวที่ผม
เหี้ย
น่าจะหลังหินนะดูแล้ว
ยิงผม มันชื่ออะไรเนี่ย อาร์วิวอาร์วิว
สโมกก่อน ยาน้ำ
ตายตรงหินอ่ะ
ไม่มีเวลาอยากแกแล้วมั้ย
อืมหินใหญ่ผมเดานะวิ่งพร้อมกันเลย
อ๋อของนี้เนาะ
ล้อมวงดิ
Marked a location.
นี่
ผมเน็ตไป หนึ่งสอง
เอ้ยมันไม่มี option หรอกอะ โดนไฟนี่แหละโดนไฟนี่แหละมึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ย
เนาะ
สวยครับ
แม่ง
Awesome.
แถม MVP เลยอะ
เสียดายว่ะ
We are number one.
ไม่น่าตายเลย
เนี่ยในตัวเดียว
ผมก็เหมือนกัน
ได้แค่สองตัว
หกตัวเลยเหี้ย
แต่ อ่ะแต่คิวอยู่เจ๊กยิงน็อกแล้วมันก็ตายวง อ๋อบอกตายเลย
รอดได้ไงวะ
อืม